เอาเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าตารางป่วนออกมาอีกแล้วกับแปดทีมล่าสุดเข้าทางสาวไทยเราคู่แข่งประกบมาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งรอบแบ่งกลุ่มก็ระเบาตู้แช่นั้นตาค้างกันเลยทีเดียวครับไม่มีสักหนึ่งคะแนนพร้อมกับวินาศของสื่อเวียดนามที่ตะลึงกติกาแก้วพินทำตู้เย็นตกกระป๋องแบบหัวขมำจมดินความโดดเด่นแทบไม่มีให้เห็นเลยและในคลิปนี้ก็ยังมีคอมเมนต์จากแฟนๆชาวเวียดนามครับที่ออกมาพูดถึงกติกาสาวไทยเราว่าต้องออกจากทัวร์นาเมนต์อบตครับ วี ที วี เนี่ยเพราะเก่งเกินไปซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีกับการแข่งขันรายการ วี ที วี ครับของประเทศเวียดนามซึ่งล่าสุดตอนนี้ครับอัปเดตตารางคะแนนออกมาก็ปรากฏว่าประกบคู่กันไปที่เรียบร้อยโดยก่อนหน้านี้ในรอบแบ่งกลุ่มแต่ละทีมก็แข่งขันครบทั้งสามแมตช์โดยเฉพาะสาย B กลุ่มของสาวไทยเรานะครับก็มีโคราเบลกาไชนีสไทเปทีมสาวไทยและก็ทีมเวียดนาม ยี่สิบเอ็ด ปีซึ่งอันดับหนึ่งของสาวไทยเราครับก็เป็นแชมป์เก่าโคราเบลกาที่แข่งสามเกมชนะสามเกมเก็บไปเก้าคะแนนเต็มอันดับที่สองครับก็เป็นไชนีสไทเปเก็บไปเจ็ดคะแนนเต็มครับอันดับที่สามเป็นสาวไทยเราเก็บไปสี่คะแนนเต็มและก็อันดับที่สี่เป็นฝั่งของเวียดนาม ยี่สิบเอ็ด ปีครับที่แข่งสามเกมไม่ชนะใครเลยและก็ไม่มีสักหนึ่งคะแนนแต่ก็ยังผ่านเข้ารอบได้นี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่ฝั่งเวียดนามเขาจัดการแข่งขันแบบนี้เพราะถ้าเกิดเขาจบอันดับสุดท้ายเนี่ยก็จะยังแข่งขันรอบน็อกเอาท์ได้อยู่ซึ่งเวียดนามก็แพ้โคราเบลกาไป สามศูนย์ ส่วนไต้หวันก็แพ้โคราเบลกาไป สามต่อหนึ่ง ซึ่งก็มีเพียงแค่ทีมสาวไทยเราเนี่ยแหละครับที่ต่อกรกับโคราเบลกาได้แล้วเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากๆนะครับทีมอื่นเนี่ยเขาแพ้ สามศูนย์ สามหนึ่ง แต่เราแพ้ สองต่อสาม แล้วก็เกือบชนะได้ด้วยส่วนอีกสายการแข่งขันหนึ่งนะครับก็เป็นกลุ่ม A นะเป็นกลุ่มของทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ที่มีตู้เย็นนั่นแหละครับซึ่งอันดับหนึ่งของตารางก็เป็นฝั่งของเวียดนามที่แข่งสามแมตช์ชนะทั้งสามเกมรวดเลยครับเก็บเก้าคะแนนเต็มและก็ยังไม่เสียแม้แต่หนึ่งเซตนะครับส่วนอันดับสองเป็นฝั่งของฟิลิปปินส์ที่แข่งสามเกมชนะสองเกมเก็บหกคะแนนเต็มครับอันดับที่สามก็เป็นทีมเฉฉวนจากจีนที่แข่งสามเกมชนะหนึ่งเกมเก็บไปสามคะแนนและก็อันดับสุดท้ายเป็นออสเตรเลียแข่งไปสามเกมเนี่ยก็ยังไม่ชนะใครเลยไม่มีคะแนนเหมือนกับเวียดนาม ยี่สิบเอ็ด ปีพอตารางแข่งขันออกมาแบบนี้ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็ปรากฏว่าในรอบแปดทีมก็มีการประกบคู่กันนะครับโดยคู่แรกเนี่ยเป็นฝั่งของเวียดนามชุดใหญ่เจอกับทีมชาติเวียดนาม ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับคู่นี้ผมคิดว่าแฟนเวียดนามเองก็น่าจะชั่งตวงวัดกันเลยนะครับว่าตู้เย็นกับตู้แช่ใครจะโดดเด่นมากกว่ากันแต่เอาตรงๆเนี่ยทีมเวียดนามชุดใหญ่ก็น่าจะเก็บเรียบนะครับน่าจะไม่ผ่านง่ายๆส่วนอีกสายการแข่งขันหนึ่งครับก็เป็นฝั่งของไชนีสไทเปก็ไขว้กับเฉฉวนจากจีน ซึ่งอาจจะเป็นเวียดนามชุดใหญ่เจอกับไชนีสไทเปในเกมนี้นะครับและก็อีกสายการแข่งขันหนึ่งครับก็เป็นโคราเบลกาเจอกับออสเตรเลียรวมไปถึงสายสุดท้ายนะครับก็เป็นฝั่งของไทยเราเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ซึ่งถามว่าพอเราเจอกับฟิลิปปินส์ชุดนี้แล้วเนี่ยมันเป็นงานยากไหมก็ต้องบอกว่ามันเป็นงานยากมากนะครับเพราะว่าฟิลิปปินส์เขาเจอกับเวียดนามถึงแม้ว่าจะแพ้ สามศูนย์ ก็ตามนะแต่ในแต่ละเซตถือว่าสูสีมากๆนะครับอย่างเซตแรกเนี่ยแพ้ไป ยี่สิบ ยี่สิบห้า เซตสองครับแพ้ไป ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า แล้วก็เซตที่สามแพ้ไป ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ซึ่งเหลือแค่การยืนระยะเท่านั้นส่วนเจอกับทีมอย่างเสฉวนเนี่ยฟิลิปปินส์ก็ชนะไป สามต่อหนึ่ง เจอกับออสเตรเลียฟิลิปปินส์ก็ชนะไปอีก สามต่อศูนย์ ซึ่งเสฉวนกับออสเตรเลียน่าจะเป็นสายการแข่งขันที่อ่อนมากๆในกลุ่มของเวียดนามเพราะทำแต้มได้แต่ละเซตเนี่ยถือว่าน้อยนะครับน้อยจริงๆแต่งานยากเนี่ยมันมาตกที่สาวไทยเรานั่นแหละครับเจอกับฟิลิปปินส์ถ้าเกิดเราไปเจอกับเสฉวนไปเจอกับออสเตรเลียเนี่ยก็มีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายได้คือถามว่ามันเข้าทางเราขนาดนั้นไหมมันก็พอสู้ได้นะครับยังดีกว่าไปเจอเวียดนามชุดใหญ่เพราะถ้าเกิดเจอกันเลยเราอาจจะเป็นฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำและก็แพ้ไปในที่สุดเพราะมีทั้งตู้เย็นมีทั้ง สี่ที แล้วประกอบกับกติกาแก้วพินเนี่ยไม่ได้อยู่กับทีมในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับไปร่วมแคมป์ทีมชาติชุดใหญ่ในการแข่งขันเนชั่นลีกสัปดาห์ที่สามซึ่งผลงานดีผลงานเด่นจนโค้ชออสเรียกกลับไปเข้าแคมป์อีกรอบหนึ่งและก็ไม่ใช่เป็นแค่โค้ชออสที่เห็นเท่านั้นนะครับแต่ยังมีสื่อของเวียดนามหลายต่อหลายสื่อที่ออกมาบอกว่ากติกาแก้วพินครับต้องออกจากทีมชาติไทยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเหตุผลเพราะว่าเก่งเกินไปโดยสื่อเวียดนามก็ยังบอกว่าแม้จะมีความสูงเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรแต่กติกาก็โดดเด่นด้วยพลังการโจมตีที่เฉียบคมสไตล์การเล่นที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นตัวหลักในทีมชาติไทยรุ่นอายุนี้อย่างชัดเจนในรายการ วี ที วี ครับและก็ช่วยให้ทีมไทยสามารถสูสีกับทีมระดับแนวหน้าอย่างไม่เป็นรองโดยสถิติของกติกาแก้วพินนะครับเกมแรกเจอกับโคราเบลกาเจ้าตัวกดไปจุกๆยี่สิบเจ็ดคะแนนและเกมเจอกับทีมชาติเวียดนามยี่สิบเอ็ดปีครับกติกาก็จัดหนักอีกยี่สิบหกแต้มส่วนเกมเจอกับไชนีสไทเปครับกติกาก็ยังสามารถทำได้ถึงสิบแปดคะแนนซึ่งรวมแล้วกับการแข่งขันเพียงแค่สามเกมกติกาทำแต้มไปทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดคะแนนครับแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดของรายการ วี ที วี ครับรอบแบ่งกลุ่มซึ่งก็น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งแหละที่ถูกเรียกติดทีมชาติเพราะว่าฟอร์มร้อนแรงแบบเกินคาดมากนะครับก็ไม่คิดว่าจะโดดเด่นขนาดนี้นะจะมาประคองน้องๆซึ่งก่อนแข่งเนี่ยผมคิดว่ากติกาเล่นได้อย่างแน่นอนเลยกับรายการนี้แต่ไม่ได้คิดว่าจะเป็นตัวหลักนะครับอาจจะเป็นนัทธิมากรุ๊ปแก้วซึ่งพอแข่งขันจริงๆปั๊บกลายเป็นว่ากติกาแก้วพินแบกทีมแบบเหลือจะเชื่อมากจนแฟนเวียดนามหลายคนไม่พอใจนะครับที่สร้างความโดดเด่นมากกว่าฝั่งของตู้เย็นตู้เย็นหลังจากผ่านรอบแบ่งกลุ่มไปครับเรียกว่าสื่อของเวียดนามหรือว่าหน้าเพจใหญ่ๆของเวียดนามไม่ได้มีการพูดถึงในแง่ของความโดดเด่นเลยนะครับส่วนใหญ่ในหน้าสื่อนะเขาจัดหยิบยกเอาสี่ทีมาเป็นประเด็นมาพูดถึงความโดดเด่นมากกว่า เพราะว่า สี่ที ครับมีลูกเล่นหลากหลายนะมีทั้งบอลหยอดบอลสามเมตรบอลหัวเสาแต่ฝั่งตู้เย็นเนี่ยตีบอลบีหลังอย่างเดียวเลยและก็น่าจะเป็นครั้งแรกด้วยที่ไม่ได้มีการพาดหัวตัวใหญ่เกี่ยวกับตู้เย็นในสื่อของเวียดนามซึ่งก็ยังมีเรื่องช็อกเรื่องพีคอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือผู้เล่นทำแต้มสูงสุดของรายการ วี ที วี ครับนั้นปรากฏว่าไม่มีชื่อของตู้เย็นครับแต่ว่ามีชื่อของสาวไทยเราอย่างกติกาแก้วพินเดี๋ยวเรามาไล่เรียงอันดับที่หนึ่งกันก่อนนะครับก็เป็นหยางจิงจินจากเสฉวนที่ทำไปเจ็ดสิบสามคะแนนอันดับสองครับก็เป็นเอลิซาเวตาเนสเตโรวาจาก KorabelKa ทำไปทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดคะแนนครับร่วมกับกติกาแก้วพินที่ทำแต้มทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดคะแนนครับและก็อันดับที่สามนั้นเป็นดังที่ห่องจากเวียดนามทำไปหกสิบเจ็ดคะแนนและอันดับที่สี่ก็เป็นฉางอี้ชีนะครับที่ทำไปถึงห้าสิบคะแนนก็เรียกว่าตกกระป๋องไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ตู้แช่มาสร้างความโดดเด่นแทนนะดังที่ห่องคือโดดเด่นมากเจอกับทีมไหนก็ตบแหลกตบลานแล้วตบอยู่คนเดียวนะครับพอมีจังหวะตีมีจังหวะฟาดดังที่ห่องก็ไม่ปล่อยให้หลุดมือง่ายๆจนถึงขั้นแฟนเวียดนามหลายคนเนี่ยออกมาคอมเมนต์บอกว่าตู้เย็นนั้นไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับเวียดนามเลยหรือว่ามาพูดถึงกติกาแก้วพินว่าโดดเด่นกว่าดาวดังของพวกเขาซึ่งผมเองก็มีคอมเมนต์มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับอย่างคอมเมนต์แรกที่ฝั่งเวียดนามพูดถึงไทยเราพูดถึงกติกานะครับเขาบอกว่ากติกาเนี่ยเก่งอยู่แล้วแหละแต่ว่าพอขึ้นไปติดทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยมีพื้นที่ให้โชว์ฝีมือนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอโดดเด่นนะแต่ทุกครั้งที่มาเล่นให้กับเวียดนามกติกาเองก็จะเป็นผู้เล่นคนสำคัญเสมอแตกต่างจากตู้เย็นในตอนนี้อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่ายอมรับเลยว่าเบอร์หกของไทยนั้นเล่นโหดจริงประสิทธิภาพในการโจมตีนั้นสูงมากๆและทีมสาวไทยของเราชุดใหญ่เนี่ยขาดตำแหน่งหัวเสาหลายคนการเรียกกติกากลับไปร่วมทัพจึงดูสมเหตุสมผลมากๆต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าจุดเด่นของกติกาก็คือเธอเนี่ยหยุดก่อนตีที่ดีทำให้หลบแนวบล็อกได้เก่งและก็ยังปล่อยบอลเร็วมากและสิ่งที่ฉันอยากให้เกิดมากที่สุดก็คือฝั่งของฟิลิปปินส์อยากให้เข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายให้ได้และเวียดนามเองถ้าเกิดทะลุเข้ารอบลึกๆสาวไทยเราอาจจะได้เจอกับดังที่ห่องอีกครั้งหนึ่งแม้เจอดังที่ห่องครั้งนี้ก็ต้องลองดูกันสักตั้งนะครับว่าเขาจะโจมตีได้เหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะเจอเราในแมตช์ล่าสุดนั้นดังที่ห่องตบไปทั้งหมดยี่สิบเก้าคะแนนนะครับตีเยอะมากนะครับตีอยู่คนเดียวซึ่งต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเลยครับเขาบอกว่า สรุปก็คือต้องขอบคุณ วี ที วี ครับนะที่ทำให้โค้ชทีมชาติไทยนั้นหันมาเห็นกติกาและก็เรียกตัวกลับทันทีบินกลับกลางดึกเลยแบบนี้ต้องบอกว่าเวียดนามช่วยปูทางให้นะส่วนอีกเม้นต์หนึ่งเม้นต์ต่อมาครับเขาบอกว่า หวังว่าในเนชั่นลีกสัปดาห์ที่สามนั้นไทยจะแพ้รวดทุกเกมจะได้เปิดทางให้กับเกาหลีชนะสักหนึ่งเกม และก็เซอร์เบียชนะอีกสองเกมจะดีมากเลยโอ้โหเมนนี้แช่งให้เราตกชั้นตกรอบ วี เอ็น แอล นะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่มีกติกาเนี่ยทีมสาวไทยในชุดนี้อาจจะหลุด top สี่เลยก็ได้จริงๆถ้าเกิดในพูดถึงความเป็นไปได้เนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันที่เราจะหลุด top สี่นะครับถ้าเกิดว่ายังเรียกฟอร์มเก่งกลับมาไม่ได้นะครับเพราะก่อนหน้านี้เจอกับโคราเบกาสาวที่เราฟอร์มดีมากทั้งการเล่นการ defense เราต่อกรเราแลนดี้กับโคราเบกาทีมแชมป์เก่าเนี่ยได้อย่างสูสีนะครับหรือแม้แต่การเล่นกับทีมชาติเวียดนามเนี่ยเราก็ยังเล่นได้นะถึงแม้ว่าจะมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างแต่เกมกับไต้หวันเนี่ยข้อผิดพลาดมันเยอะเกินที่จะรับได้จริงๆนะครับนำก่อนหกคะแนนเนี่ยเราก็ยังไม่ชนะนำก่อน สามสี่ คะแนนเนี่ยเราก็ยังไม่ชนะซึ่งก็ไม่แปลกที่เวียดนามจะคิดแบบนี้แต่ผมเองก็เชื่อว่าน้องๆชุดนี้เนี่ยน่าจะมีการปรับเปลี่ยนพอสมควรนะครับโค้ชเองก็ยังคงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องแล้วเหมือนเรียกความมั่นใจกลับมาซึ่งก็ยังมีอีกคอมเมนต์หนึ่งของแฟนเวียดนามนะครับเขาบอกว่ายอมรับเลยว่ากติกานั้นโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆฉันเองก็ยังคิดว่าทำไมเธอถึงเล่นได้ดีขนาดนี้แตกต่างกับผู้เล่นตัวหลักอย่างตู้เย็นที่ยังโชว์ความโดดเด่นออกมาไม่ได้เนี่ยแหละครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งเท่านั้นของแฟนเวียดนามที่ออกมาพูดถึงสาวไทยเราพูดถึงกติกาและก็มีการวิเคราะห์ว่าเราอาจจะหลุด top สี่ก็ได้ถ้าเกิดยังมีฟอร์มแบบนั้นอยู่แต่ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับการแข่งขัน วี ที วี ครับเนี่ยเป็นหนึ่งรายการที่เสริมสร้างประสบการณ์ได้ดีมากๆโดยเฉพาะแรงกดดันที่เราก็เห็นแล้วว่าน้องๆชุดนี้เนี่ยยังรับแรงกดดันไม่ได้พอเจอกับเกมที่ต้องชนะอย่างเดียวซึ่งก็ถือว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากกับน้องๆทุกคนในรุ่นอายุนี้ในชุดนี้ของสาวไทยเราเกมต่อไปเนี่ยจะแข่งขันกันในวันที่สามกรกฎาคมนี้ซึ่งเราก็แข่งเป็นคู่สุดท้าย สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยในตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีแฟนเวียดนามเข้ามาชมเกมกันแบบถล่มทลายเลยก็ได้ถ้าเกิดเวียดนามไม่เปลี่ยนเวลานะเพราะคู่แรกเนี่ยเวียดนามชุดใหญ่เจอกับเวียดนามยี่สิบเอ็ดปีแข่งขันกันเวลา สิบสองนาฬิกาและก็น่าจะไม่มีแฟนเข้าชมด้วยซ้ำซึ่งอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเวลาก็ได้เพราะมันเป็นรายการที่มาตรฐานไม่ได้สูงมากกับ วี ที วี ครับยังไงก็รอชมรอติดตามกันนะครับมาลุ้นกันว่าสาวไทยเราจะปราบฟิลิปปินส์ลงได้หรือเปล่าถ้าเกิดปราบไม่ได้เนี่ยชนะสักสองเซตมันก็ยังพอใจชื้นอยู่บ้างยังไงรอชมรอติดตามกันเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย